หลังจาก ชมเทสรถเสร็จเรามาดูพื้นที่นาที่เราจะลงเกี่ยวกันนะครับ มันอยู่บริเวณนี้แหละหมุนกล้องมาด้านหลังนี่ก็เจอแล้วครับ สตาร์ทรถเสร็จก็ลงได้เลย มุดมาเลย พื้นที่เขียวนะครับปีนี้เขาบอกว่าน้ำท่วมแต่โซนนี้ไม่ท่วมนะครับ นี่ครับ อันนี้ข้าวออกรวงแล้วอันนี้ข้าวกข15ข้าวเบา นี่นะครับ พื้นที่เรา ทุ่งนี้ก็ประมาณ หลายพันไร่อยู่นะ ยาวไปเลยกว้างอยู่ครับ นี่แหละบริเวณเก็บเกี่ยว เราไม่ต้องย้ายรถนะครับ ใส่เลยติดเครื่องหมุนออกมา ลงเกี่ยวได้เลย คูโบต้าก็มี DC95